วิ่งวิ่งวิ่ง ลาลาลาเอ้า เอ้า
ผมเป็นไอ้สามสิบเคอ่ะ
ไอ้ตัวติด
ไอ้นี่ก็เบียด
แล้วแล้วไอ้ตัวกลางนี่คืออะไรอะ
นี่ก็
ไปไหนวะ
ขาดความอบอุ่น
คือไอ้เศษเหลือ เหยื่อล่อไงให้มันวิ่งไป
ไหนมันอยู่ไหนอะเอ้ย ตัวกูเป็นไรเนี่ย
ฮอริเบลเปล่า
ฮะฮะ
เฮ้ยเอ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 ้ยกูได้ยินเสียง
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้เดี๋ยวกูได้ยินเสียง กูได้ยิน ใครไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเบอร์ช็อตไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ ไอ้เหี้ยดูคลิปโป๊ไอ้เด็กเหี้ย ใครดูคลิปโป๊
ไอ้คนนั้น
ไอ้เหี้ยโคนัน
ไปไลฟ์ stream อยู่
เฮ้ยผมขยับเมาไม่ได้ไม่รู้เป็นไร เฮ้ยผมไม่รู้เป็นไรขยับไม่ได้อ่ะ
ใครใครอยาก
จริงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เออได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวผมไปนอนกันนะ
เรดิโอแน่นอน
ไปแล้วเหรอโอ้โห
เออเมื่อกี้ก็ไป
ไปฮะ
โคนันโคนัน
เฮ้ยกูถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
ตาก็ถึงกับไป
ยังไงเปิดอยู่ยังไงเปิด
เดี๋ยวกูจะ
นอนเลย
อยู่
กูว่าได้มีคนทำคลิปลงแน่
ผม live stream อยู่นะ
อ้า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  ใช่เหรอพี่ไลฟ์ลงกลุ่มเหรอ อะ
ฮะ ผมไลฟ์ลง Facebook เอ้ย YouTube อะ
คนดูกี่คน
ฮะ ไม่รู้
ไอ้เหี้ยคนดู นั่นนั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้
เฮ้ยโอเคไปซ่อมรถไม่มีที่ซ่อม
ไปก่อนพรุ่งนี้เจอกัน
โดนยิงผมโดนยิงอยู่เนี่ย
เออผบพรุ่งนี้สอบตำรวจใช่ไหม
ใช่ใช่น้ำตาไหลเลยท้องแข็งแล้วเนี่ย
โอเค ไปก่อน
แบบเสียงแบบเออเออเฮีย อีตายอ่ะเฮีย
เสียงญี่ปุ่นนี่มาเลย
เฮีย โคนันโคนันกูเงียบเลย โคนัน โคนันออกห้องทีเอสไปเลยเฮีย
<laughs>